นิมงนิมงนิมง
อย่าไปใกล้คนร้ายไหมล่ะ เดี๋ยวพี่ว่าบอก ฉลองกันสี่คนนะหมูนี่มูได้หมูสักคนเลย นี่นะ
ของกล้วยกล้วยโอ้โหนี่กล้วยนะทำไมมันหอมด้วยไข่
กล้วยหอมกับกล้วยเหม็น
ฮะ น้ำไทยกล้วยน้ำไทย
กล้วยน้ำไทย
ที่อยู่กรุงเทพนะ
ค่ะอยู่ข้างๆ
อยู่ก่อนถึงคลองตัน
นี่อันนี้นะของแซ่บมันมีของแซ่บ
ข้าวเกรียบอันนั้น
แซ่บกันวันนี้ค่ะมะขามหวานค่ะ
ไม่รู้จัก
สั่งตรงจากเพชรบูรณ์ค่ะ
คนกินได้เลยมะขามจากเพชรบูรณ์เหรอ
เพชรบูรณ์ค่ะ
ใครมาให้
อันนี้พ่อจะได้เดินหวานๆค่ะไม่ติดทางเดิน
มะขามของภูดินป่ะ
หยุดพ่อไว้ก่อนค่ะ
แซ่บ
หยุดไว้ก่อนด้วย
มีอะไรมีแต่หม้อ
มีปลากระพงด้วย
ในนี้เป็นอะไรนี่ในนี้เป็นอะไรดิ
ท่านเดชาบอกว่า
อ๋อมะยมเหรอนี่
พรรู้จักคนที่รู้จักหยกใช่ไหม หยกท่านจะเอาหยกที่ว่าเอามาให้ทางนี้ไปดู
รู้จักแต่ว่ามัน ไม่ได้เจอมัน10 ปี
เขาเชี่ยวชาญทางด้านหยก
เขามีโรงงานส้ม
อะไร
ดีแล้วนะคะ
18 องศา
มีลมด้วย
แถมลมด้วย ไหนอะ
แล้วมันปิดแล้วปิด ปิดไหม
โอ้หนาวนี่คนไม่ค่อยตึกเยอะเว้ย หนีไปหลบไปได้หมดเนี่ย
เราจะมี พอครอบครัวทำอาหารแซ่บ
หนาวหนาวคนหลบ
หลบไปไหนกันหมดอ๋อไปเทปูนป่ะ
ไม่ค่ะ
เป็นร้านเทปูนมาก เลิกแล้วนะคือมันเลิกแล้ว
เขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้วโอ้นี่คลุ้งเลยเนี่ย
คุณเหล็ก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 
คุณเหล็กเหรอ
นี่ของแซ่บนั่นนั่นนั่น
เอียง
ของแซ่บ
เอียง
เนี่ย
ทอด
นะ
คืออะไร เป๊ะเลย
ของทอด
อะไรมันดำ
ผักบุ้งสุปแป้ง ผักบุ้งสุปแป้ง
พ่อท่านคะฉันถวายของสะสมดิฉันนะคะ
ของสะสม
ถวายพ่อท่านนะคะ
อ๋อ
ของสะสม
ของสะสม
สะสม คิดว่าจะไว้ใช้ตอนที่สุดทางตันนะคะ คิดว่าจะเก็บไว้ใช้สุดทางตันก็เลยถวายพ่อท่านดีกว่าค่ะ
ยายแจ้ว
มีชมพูเลยนะ มีชมพู
น้อมยอดธรรม
ไหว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  อะไรอ่ะ
ฮะ มะเขือ
ฮะ
จะทำผักห้าอย่างค่ะ
ห้าอย่าง
เรียนมะเขือ
ยังทางเหนือค่ะ
เขือเปาะเขือปู
ยำทางเหนือ
บัวแปบ
โอ้
ดีใจเลยปู่ค่ะ
โอ้หนาว
โอ้ลมดีเว้ย
ยังทางเหนือค่ะ
เอา มา
ไม่หนาวค่ะเพราะคุณรู้ว่ามีนะ ดูดีที่ทนไม่ไหวก็กลัวว่าหลวงปู่หายไปนานต้องตามไปตามขึ้นไปตามมา
ลูกสาวมาวันนี้ค่ะ
โอ้
ถวายเงินนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ อนุโมทนาด้วยเด้อ
ทำไมคนน้อยอ่ะ
ท่านหนาวไปไง
ฮะ
หนาวเปล่าคนเลยไม่ค่อยเข้าครัว
วันนี้ไปไหนหมดนี่
จริงในครัวนี่อุ่นนะเนี่ย
พ่อหายไปหลายวันลูกก็เลยหายบ้าง
นี้เหรอ
โอ้อะไรเนี่ย เดา
เดาเหรอเดาผักกลุ่ม
โอ้เดาเดาเดา
ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นระบบมาให้ค่ะสายหน่อย
นะ
สายหน่อยค่ะเพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์
ใช้หุงข้าวด้วยระบบไฟฟ้าแล้วเดี๋ยวนี้ เขาเรียกหม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับ
ไร้ควัน
แต่ว่าหุงได้ทีละหลายถาดเยอะแยะเลย หุงข้าวไฟฟ้า
ไอนะเนี่ยไม่ใช่ควันนะ
โอ้
ไร้ควันไร้ควัน
ข้าวมันออกสองนอเลย กูของกู
โลก็ชอบนะ โลตอบนกเอี้ยงนกเอี้ยง
ไปย่างเมืองราชสู้ๆหน่อยแล้วเลย
ไงไปดูดอกจานครับ
ไม่ไปดูดอกจานเหรอในสวนนั่นดีกว่า
ว้ายไม่ต้องดูก็เห็น
ขากลับเข้าไปลาน ไปทางนี้ก่อนแล้วก็ออกนี้
เฮ้ย
ไปดูนี้ก่อนแล้วก็
มีหลายโพดเว้ย
กลับมาเดินที่ลานมันจะได้ไม่ย้อนแสง
นกไอ้มันมากินดอกจานหรือเปล่าฮะเสียงดังเจ้าเจ้าเลย
ดอกหวาน
มันกินน้ำหวานมัน
ใช่
เนี่ยมันเจ้าเจ้าอยู่ข้างบนเนี่ย
กินน้ำหวาน
อ๋อมีน้ำหวานให้กินเหรอฮะเนี่ย
มันหาชัย จอชัยกินน้ำหวาน
น่าจะเป็นดอกแค
อ๋อ
นี่กวาดมาวะกวาดมาที่ไม่คนอื่นนี่กวาดของตัวเอง ฮะ เออนี่กวาด
อ๋อเดี๋ยวโอ้ย รถเก็บผัก ดูแล้วกัน
เออ
มาเดินแข่งกัน
ใครกล้า
เออ อ๋อนี่กวาดจากบ้านนาบ้านผู้อื่นตัวเองแล้วมาทิมนาบ้านผู้อื่นนี่เอ้ย
เก็บผักมาบอก
เออยังบ่แล้วบ่บ้าน
แหม
เขากำลังทำไฟเด็กนะคะ
มีกุศลเยอะจริงๆบ้านเนี้ยนะ
เอ้ยเขายังไม่ได้ฉาบทองเว้ย
มีกุศลเยอะหรือโกศลเยอะ
มีแต่ใบโกศลนะดอกเค
อ๋อส่งมาแล้วจบเลยนะ
ไม่มี
เออสเลเตละไฮอ๋อต้องมี
นี่รถเฮ้ยมัน
อ๋อ
ท่วมแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นตลาดระยะค่ะท่าน
เออมันท่วมแล้วนี่มันท่วมน้ำท่วมแล้วนี่
โอ้โหเต็มเลยเนี่ย แปลงโอ้โหเป็น
เวียงเหรอครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้เริ่มชัดละ เริ่มต่างกันละ ป้าดาว
มาแล้วมีสารพัดเลยรถ
ตามมาแล้ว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 
โอ้แต่ละคน
อ๋อสัญญามุ่งเป้าพอดี
ตามมา
อ๋อพ่อไปตรวจโรงพยาบาลมาบ่ ไปตรวจการร่างกาย
ไปหาหมอขวัญมา
ไปตรวจหมอมา
ยังแล้ว ผมทับ อันเยี่ยม
เอาไปไหน
ค่ะ
ตอนแรกตลาดนี่บอก
ข้อตลาดอริยะอันผู้ผานะ
ตลาดนี่นะ บอก
ภูผา
อ๋อค่ะ
อ๋อภูผา
ไปภูผามา
ค่ะเอาไปลงแขกเฮ็ดเวียก
อ๋อ
มาอ๋อฉลองหนาว
ซอย คนดอยนะคะ
ผิวแตก
ชวนคนดอยมาลงแขกกัน ไปหอนใหม่ๆก็ไฟแห้ง ไปเฮ็ดน้ำเขาก็เมื่อยก็เป็นลมลมลง
โอ้
เลือดออกเป็นลิ่มเลยนะคะ แต่ว่าก็ใส่เหี่ยวก็เศร้าอยู่ค่ะโอเคอยู่ นี่จากปันสุก2 อาทิตย์ สวรรค์ลงโทษ กลับมาแล้วค่ะทำแล้ว
ต้องยกแล้วยกเลย หมอตันไว้เลยอ่ะ
ดีดี
ทำไมไม่เรียกดีๆล่ะ
ว่าไงครับ
มาขึ้นมาดิ
หลวงปู่เดินได้แล้วเหรอดีๆถาม
อ้าวหลวงปู่เดินได้แล้ว
มันคือแดง นี่ดอกนี่มันคือแดง
ขี้โถหรือเปล่าฮะอะไร
ไม่ใช่
ดอกอะไรอะฮะ
ต้องถามอีกเขาสั่ง
ยี่เข่งหรือยี่โถ
อ้าวลูกใครร้อง ลูกใครร้องลูกใครร้อง ลูกใครร้อง
ขอบคุณครับ
กดทีเดียวพอแล้วครับ
ครับครับครับ
โอเก่งมากสุดยอด
โอ้วันนี้น่ารักมากเลยวันนี้ นมัสการครับนมัสการครับ
เดี๋ยว เป็นเด็กดีนะครับ จะไปเหรอ
ต้องไปแล้วอยู่นี่แหละ
เยี่ยมมาก
เป็นมา
อืม